โอ้น้ำใสดีเนาะ บ่น้ำมักใส
Back to it, you ain't show me no love, so I turn my back to you. Yeah. I don't really care, 'cause I'm done.
สบายดีทุกคนมื้อนี้แอปสิพาทุกคนไปเล่น ถ้ำจัง อยู่ที่วังเวียงจังใด หาก็มาครั้งแรกว่ามันจะเป็นจังใดเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบิ่งถ้ำจังนำกันเลยเด้อนี่ก็จะเป็นครัวข้ามน้ำไม่หยังบ่ฮู้นี่ฮู้แต่ว่าครัวข้าม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในว่าเป็นจังใด วิวธรรมศาสตร์แม่น้ำ เดี๋ยวข้ามครัวมาแล้วเดี๋ยวสิย่างไปปากถ้ำมาเป็นจังใด บรรยากาศดีนะ ขายเครื่อง นม เพิ่งนอนเพิ่ง ซาลี่นี่นะ ตอนนี้กำลังย่างเข้าไป ย่างไปในปากถ้ำเนี่ย มีคนมาเที่ยวหลายอยู่เด้อ ขายหยังขายส้มบ่นี่ <laughs> ส้มมะขามมะขาม ถ้ำจังวังเวียงมันก็บ่ได้ไกลจากตัวเมืองมันก็อยู่ใกล้ๆกันติดกันเลย เข้ามาในนี้บรรยากาศดีเลยเย็นดีแล้วก็มี ต้นไม้อีหยังนะ ไก่ฮอดละไก่ฮอดละ ไก่ฮอดปากถ้ำละ อนามัยบ่ <laughs>
อันใหม่
ใบไม้
ก็ได้ใหม่หึง
เดี๋ยวชมบรรยากาศปากถ้ำเป็นจังได โอ้ มีแม่น้ำแล้วก็มีผาหิน โอ้น้ำใสดีเนาะ บ่น้ำมักใส เตรียม มองนี้มันจะเป็นมอง ซื้อปี้10,000 กีบต่อคน นั่นๆขอแนะนำ Okay, let's go. Wow. กาสั้นอยู่ไหน โอเคกันเลย นับเบิ่งบ่
ถามเขา
ถามละ
ว่า170
170โอเค170ขั้น ชมบรรยากาศด้านหลังก็พอดีเมื่อย ย่างขึ้นมานี่ โอเคสุดท้ายก็มาฮอดละ ฮอดปากถ้ำ เนี่ย
ใส่หูกันเนาะ
ปากถ้ำ โอเคในที่สุดก็มาฮอดปากถ้ำ เป็นแบบนี้นี่เอง ชมบรรยากาศปากถ้ำ
ก็ที่เขาลายอ่ะ
จุดพัก ชมตัวเมืองวังเวียง ว้าว beautiful beautiful สวยงาม ขันไดขึ้นมา เดี๋ยวสิเข้าไปใน มาเป็นจังไดสุดท้ายเบิ่ง เข้าไปกันเลย ซ้ำมืดไป โอ้มีไฟมีไฟ ว้าว มาฮอดนี่มีสองแยก แยกซ้ายแล้วก็แยกขวา เดี๋ยวเข้าแยกซ้ายกัน นักท่องเที่ยว สบายสบายดี
สบายดี
สบายดี เล่นถ้ำ ทักทายกันไป โอ้สวยงาม อ๋อด้านนี้มันจะเป็นอีกโซนหนึ่งจุดชมวิว
เอาลุยไปใช่ลุยไปนะเอาที่นี่ ไป
อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งจุดชมวิว ชมตัวเมืองวังเวียงจะเห็นภาพรวมเลยเดี๋ยวสิเข้าไปอีกทั้งด้านหนึ่งมันจะมีสองแยก นี่จะเป็นรูพญานาค ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ลงหลุมลึกเติบ โอเค นั่นก็คือบรรยากาศที่เอาให้ชม โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะ